สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันต่อครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดตู่นักคำนวณ วิ่งบนแล้วก็วิ่งล่างของอาจารย์งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าวิ่งบนนะครับอาจารย์ให้วิ่งบนแปด ส่วนข้อมูลล่างของอาจารย์หลุดครับอาจารย์บอกว่าวิ่งหนึ่งหวยออกสี่สอง ลงให้งวดแรกนะครับสำหรับข้อมูลพื้นหลังแบบนี้ก็เข้าทุกท่าน งวดใหม่ของอาจารย์คือใบนี้ครับอาจารย์บอกว่าวิ่งบนสอง วิ่งล่างหกทุกท่าน ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับวันที่อยู่ด้านบน หนึ่งทับเก้าทับหกห้า ตามนี้ครับ ต่อมาครับเป็นข้อมูลวิ่งบนสองสูตรของแอดวิรัตนะครับ สถิติเข้ามาเพียบเลยนะครับทุกท่าน แต่ว่างวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับผมเจอมาก็นำมาฝากทุกท่าน สูตรใบฝั่งทางซ้ายงวดใหม่ได้เจ็ดนะครับใบฝั่งทางขวาได้สี่ทุกท่านเจ็ดกับสี่ จะมาไหมครับรอลุ้นกันจะอยู่ตำแหน่งไหน ข้อมูลวิ่งวนของอาจารย์นะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดมาลี เด่นบนปักหลักงวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์มีแปดนะครับแต่ว่าอาจารย์ปักหลักไว้ที่ตำแหน่งหลักหน่วย ซึ่งผิดตำแหน่งไปเนาะแปด หวยออกห้าแปดสามอยู่ตำแหน่งตำแหน่งหลักสิบนะครับ งวดที่ผ่านมาประมาณนี้งวดใหม่ของอาจารย์คือใบฝั่งทางขวานะครับ อาจารย์ให้แนวทางเด่นบนทุกท่านเด่นบนมีห้ากับสองนะครับห้ากับสอง ตามนี้ครับแนวทางของแอดมาลี ถัดมาใครรอแนวทางเลขติดบนของอาจารย์นาคิโน มาแล้วทุกท่านงวดที่ผ่านมาของอาจารย์มาครบบนเลยนะครับมีสามมีห้าแล้วก็มีแปด ถัดไปอีกของอาจารย์มาสองตัวครับมีห้ากับเก้า สิบหกกรกฎาคมเข้าสี่กับห้า ตามนี้ทุกท่านสามงวดหลังสุด งวดใหม่ของอาจารย์คือใบฝั่งทางขวานะครับหนึ่งกันยาหกห้า เลขติดบนของอาจารย์ได้สอง สาม ห้า หก แปดครับ จัดไปครับแนวทางของอาจารย์นาคิโน ตามนี้ทุกท่านวันที่ชัดเจนนะครับสอง สาม ห้า หก แปด เอาเลขติดบนของอาจารย์ไปแล้วก็เอาข้อมูล เลขติดล่างของอาจารย์ไปด้วยครับ เลขติดล่างของอาจารย์งวดที่ผ่านมาหลุดทุกท่านไม่มีสี่สอง ถัดไปอีกไม่มีหนึ่งสี่นะครับแต่ว่างวดก่อนนั้นนั้นของอาจารย์เข้าสองตัวนะครับ สามงวดหลังสุดหลุดสองเข้าหนึ่ง งวดใหม่ของอาจารย์ได้สามห้าหกเจ็ดนะครับสำหรับแนวทางเลขติดล่าง ใบเต็มทุกท่านใบเต็ม หนึ่งกยหกห้า สามห้าหกเจ็ด ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เวียงพิง ข้อมูลร้อยสิบหน่วยของอาจารย์ทุกท่าน ชุดเด่นร้อยสิบหน่วยของอาจารย์ครับ งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับทุกท่านจะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์มาสองตัวกันเลยทีเดียวเชียว มีสามกับห้านะครับหวยออกห้าแปดสาม งวดใหม่อยู่ตรงนี้ครับได้สอง สาม สี่ ห้าทุกท่านสอง สาม สี่ ห้า แนวทางของอาจารย์เวียงพิง ต่อมาครับ ใบนี้เป็นแนวทางเด่นบน ของแอดฟ้าดารินทุกท่านใครรอแนวทางของอาจารย์มาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าเลขสามอยู่ตำแหน่งหลักหน่วย ถัดไปเข้าเก้านะครับไล่เรียงดูได้ตามนี้ทุกท่าน สี่งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดเลยนะครับ งวดใหม่ของอาจารย์ให้มาแล้วครับ งวดวันที่หนึ่งทับเก้าทับหกห้า แนวทางเด่นบนของอาจารย์ได้แปดเก้าห้าทุกท่านแปดเก้าห้า นำไปเก็งกันดูครับชุดไหนจะมาตัวไหนจะมาจะอยู่ตำแหน่งไหน แนวทางของแอดฟ้าดาริน ผมลงให้ก่อนหน้านั้นก็หลายงวดแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตยก อาสถิติมาสักประมาณ สามสี่ งวดเนาะ ต่อมาครับแนวทางของอาจารย์โกสัมพีนักคำนวณ ใบนี้เลขติดรอสอนอสูตรสองทุกท่าน เลขติดรอสอนอสูตรสอง งวดใหม่ของอาจารย์ได้สองสามห้าเก้านะครับ สองสามห้าเก้า งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าเลขสาม อีกสูตรหนึ่งของอาจารย์ก็จะเป็นใบนี้ครับ เลขติดล่างสูตรที่สิบเอ็ดครับ เลขติดล่างของอาจารย์งวดใหม่ อยู่แถวด้านล่างสุดได้สามแปดศูนย์ห้าทุกท่าน สามแปดศูนย์ห้า งวดที่แล้วมาของอาจารย์เข้าเลขสี่นะครับ ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์โกสัมพี มาต่อกันที่แนวทางของอภิโชคครับใบนี้สิบหน่วยล่าง สิบหน่วยล่างอาจารย์ให้เน้นตำแหน่งหลักสิบล่างครับใบนี้ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์หลุดนะครับทุกท่านใบนี้หลุด จะเห็นว่าอาจารย์เขียนตรงนี้ว่าเป็นสูตรใหม่นะครับ งวดใหม่ของอาจารย์ได้ห้าหกเจ็ดแปดเก้าทุกท่านห้าหกเจ็ดแปดเก้า สถิติรูปแบบนี้ งวดที่ผ่านมาหลุดงวดก่อนหน้านั้นเข้าทุกท่าน แล้วก็จะเป็นสูตรใหม่ใบนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางคู่กันกับใบนี้ ก็คือชุดนี้ครับใบนี้ก็สิบหน่วยล่างเน้นตำแหน่งหลักหน่วยล่างทุกท่าน งวดที่ผ่านมาของอาจารย์มาอยู่นะครับมีเลขสอง แล้วก็มีตำแหน่งหลักสิบติดมาด้วย งวดก่อนหน้านั้นก็มาสองตัวทุกท่าน ผมก็ลงให้ทั้งหมดเลยนะครับ งวดใหม่ของอาจารย์คือใบนี้ มาดูใบเต็มกันทุกท่าน เลขเด่นของอาจารย์ งวดใหม่ได้สี่ห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับ สี่ห้าเจ็ดศูนย์หนึ่ง สองงวดหลังสุด มาครบล่างเลยทุกท่าน ห้าตัวนี้จะครบล่างอีกไหม ไปดึงตัวเด่นกันดูเนาะ แนวทางของอภิโชคครับ มาต่อกันที่แนวทาง ของอาจารย์คนโคราชครับเด็กเด็กปั่นจักรยาน เป็นข้อมูลชุดสองตัวนะครับ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าสามแปด ถัดไปอีกเข้าทั้งบนทั้งล่าง งวดใหม่ของอาจารย์คือใบนี้ครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่านไปดึงชุดเด่นกันดูนะครับ วันที่ชัดเจนครับหนึ่งทับเก้าทับหกห้า ต่อมาครับสอนบนแนวทางของแอสโซยุ ได้ตามนี้ทุกท่าน หลักสิบของอาจารย์ก็มี ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เก้า หลักหน่วยได้ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด จับเข้าคู่ได้ตามนี้ครับ ต่อมาจะเป็นข้อมูลวิ่งล่างสองสูตรของ อ พี ข้อมูลวิ่งล่างงวดที่ผ่านมา ถ้าจำไม่ผิดผมไม่ได้ลงให้นะครับทุกท่าน ประมาณนี้เนาะ งวดใหม่ของอาจารย์อยู่ด้านล่างสุดนะครับ สูตรแรกได้หกกับเจ็ดสูตรที่สองได้หนึ่งกับศูนย์ ตัวเลขไม่ตรงกันทุกท่านจับมัดรวมกันแล้วก็ได้ หก หนึ่ง หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่งแล้วก็เจ็ด ศูนย์นะครับ ประมาณนี้ครับข้อมูลของอาจารย์พี วิ่งล่างสองสูตร มาต่อกันที่แนวทางของบุญนำพาวาสนานำส่ง เด่นสิบล่าง วี หนึ่ง ของอาจารย์ ได้สอง สาม สี่ เก้า เด่นหน่วยล่างของอาจารย์ได้หนึ่ง สาม เจ็ด แปดทุกท่าน จับเข้าคู่กันดูนะครับ มาต่อกันที่เลข ตารางของอาจารย์ท่านนี้ทุกท่าน งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับแต่ผมไปแอบเห็นแนวทางของอาจารย์ อาจารย์ลงให้จริงๆนะครับตรงนี้ ร้อยสิบหน่วยของอาจารย์มาครบเลยนะครับตรงๆเป๊ะๆกันเลยทีเดียวเชียวมีห้าแปดสาม งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วจะอยู่ในส่วนตรงนี้นะครับ หลักร้อยของอาจารย์ได้สาม สี่ ห้า อาจารย์ตัดทิ้งไปสองตัว เหลือเลขสามตัวเดียวครับ หลักสิบก็มีหก เจ็ด แปดอาจารย์ตัดแปดออกไปก็เหลือหกกับเจ็ดหลักหน่วยได้ศูนย์ หนึ่ง สองทุกท่าน นำไปจัดเข้าคู่กันดูนะครับ เลขตารางของอาจารย์ท่านนี้ ต่อมาครับภาพปริศนาใบแดงมาแล้วทุกท่าน เป็นรูป เนนนะครับคุณผู้ชมหนึ่งกันยาหกห้า เลขชุดก็อยู่ตรงนี้ครับ เอาส่วนนี้ไปก่อนเนาะทุกท่านจัดไปนะครับแคปหน้าจอ ขยับลงมาด้านล่างก็จะมีอีกชุดหนึ่ง ตามนี้ทุกท่าน ก็จะประมาณนี้ครับแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยนะครับ